สวัสดีคนดูที่ผ่านมาและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ แปด เดือนหนึ่งกันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปด ถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย